จากภัยพิบัติที่เรากำลังเผชิญ โลกร้อนขึ้นทุกวัน น้ำมันก็กำลังจะหมดไป
พี่อาจถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเราจะทำไงกันดี
เราคงต้องหาวิธีช่วยโลกกันแล้วแหละ
งั้นเราไปทำภารกิจกู้โลกกันเถอะ
พวกเราทุกคนได้ผนึกกำลังเพื่อค้นหาวิธีที่จะช่วยปกป้องโลกเพียงใบเดียวของเราไว้ จนได้พบกับต้นไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งพลังงานทดแทน
มันน่าสนใจมากค่ะ มันไม่ใช่ปาล์ม ไม่ใช่สบู่ดำ แล้วก็ไม่ใช่มะยาวหิน แต่เป็นพืชที่สามารถให้ไบโอดีเซลได้ดีที่สุดในโลก จะเป็นอะไรนั้น ตามไปพิสูจน์กันดีกว่าค่ะ
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม
จากตัวเมืองเชียงใหม่ 225 กิโลเมตร เราก็ถึงดอยอ่างขางที่หมายของเรา
ถึงแล้วอ่างขาง สวัสดีค่ะลุงจุลา
สวัสดีครับ
ทราบมาว่าที่นี่ปลูกต้นที่สามารถผลิตไบโอดีเซลคุณภาพสูงไว้ มันคือต้นอะไรคะ
เนี่ยครับคือต้นสีทองครับ กิ่งใบผล สามารถ นำไปผลิตไบโอดีเซลได้ แต่ผล คุณภาพดีที่สุด
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเอาทุกส่วนของต้นมาทำไบโอดีเซลกันนะคะ ช่างภาพของเราอาสาปีนต้นไม้ให้ค่ะ
ต้นสีทองสามารถให้ปริมาณน้ำมันได้มากกว่าน้ำมันที่สกัดได้จากถั่วเหลืองถึง 15 เท่า จึงมีการนำไปใช้ผลิตไบโอดีเซลอย่างแพร่หลายในสหรัฐอเมริกา
จากการทดสอบในเบื้องต้น พบว่าน้ำมันในเมล็ดของต้นสีทองมีความหนืดน้อย เมื่อนำมาทำเป็นไบโอดีเซลนะครับ จะทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่าย เกิดการเผาไหม้ได้ดีครับ
นอกจากนี้ยังสามารถสกัดน้ำมันมาใช้เป็นสารเคลือบใบและผล ป้องกันการเน่าเสียและป้องกันแมลง ซึ่งจะช่วยลดการใช้สารเคมีได้
ผมคิดว่าต้นสีทองเป็นพืชที่มีคุณสมบัติที่ดีนะครับ ในการที่จะนำมาเป็นพืชพลังงานทดแทนชนิดใหม่ของโลกเราได้ ซึ่งจะช่วยลดอัตราการขุดเจาะน้ำมัน และลดผลกระทบที่เกิดต่อสิ่งแวดล้อมของเราได้
หากน้ำมันเกิดการรั่วไหลจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างมหาศาล ในขณะที่ต้นสีทองสามารถปรับตัวได้กับสภาพพื้นที่ทุกประเภท เมื่อผลร่วงลงสู่พื้นหรือแพร่กระจายโดยนก ก็จะเกิดต้นใหม่ทำให้เกิดสมดุลทางระบบนิเวศ และนี่คือสิ่งที่ทำให้คาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ โดยที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ มันคงจะดีถ้าต้นสีทองสามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ รวมถึงช่วยสงวนน้ำมันของโลกไว้ให้เราใช้ได้นานๆ
ต้นสีทองเป็นต้นไม้ที่สามารถนำมาผลิตไบโอดีเซลได้คุณภาพสูงนะคะ แต่ว่าในประเทศไทยกลับยังไม่เป็นที่รู้จักค่ะ พวกเราก็เลยอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักต้นสีทองนะคะ เพื่อให้ต้นสีทองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งพลังงานทางเลือกที่จะช่วยโลกของเราได้ค่ะ
ผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องโลก และผมก็ยืนหยัดที่จะทำมันต่อไป
และคุณคิดจะอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำมัน และช่วยลดภัยพิบัติของโลกไปพร้อมๆกับเราหรือไม่
เราจะสู้เพื่อโลกของเรา
พลังงานสีทองกบรัก
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล